ขัดเงารถ ขัดไม้ ขัดโลหะ สแตนเลส ขัดกระเบื้อง ตอบโจทย์ทุกงานขัดด้วยเครื่องขัดเงาไฟฟ้า ห้า นิ้ว ของยี่ห้อ AKITA รุ่น เอ เค P เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ เป็นเครื่องขัดเงาไฟฟ้าคอยาว ออกแบบรูปแบบการจับมาหลายแบบ ช่วยให้สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น ความเร็วปรับได้ถึง หก ระดับ จะขัดแบบรอบเร็วรอบช้าก็ปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานได้เลย กำลังไฟอยู่ที่ เก้าร้อย วัตต์ ความเร็วรอบอยู่ที่ หกพันแปดร้อย รอบต่อนาที ระบบการทำงานจะเป็นระบบข้อเหวี่ยง ดี เอ ซึ่งเหมาะกับงานขัดเงาขัดสีโดยเฉพาะ แป้นก็เป็นแบบตีนตุ๊กแก สะดวกเลย เวลาจะใช้งานก็แค่เอามาแปะ ถ้าจะเปลี่ยนก็แกะออกแล้วเปลี่ยนได้เลย อุปกรณ์ที่มาในกล่องก็จะมี ตัวเครื่องขัดเงา ประแจ ด้ามจับเสริม ผ้าขนแกะ ฟองน้ำขัดเงา แล้วก็คู่มือ